สวัสดีครับสำหรับผมยุทธภูมิ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมา cast เกม Team Fortress 2 part 2กันอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Scout เมื่อกี้ cast fail ไปนะฮะ หุยสายฟ้ามาพอดีก่อนที่จะสายไป ต้องใช้กับ spy อันเมื่อกี้ ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมก็ขออภัยด้วยนะ ไอ้ยะหุย เปลี่ยนสี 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 นั่น ลุยเลยดีไหมอ่ะ มีคนรอดมาได้ เราต้องรอดมาได้สิ ไม่มีใครมาตรงนี้มากเฮ้ย เอื้อ ไม่มีใครมามาก I am เอื้อ จะโหดไปไหน อันไหนๆผมก็มีนะ ผมเล่น เฮ้ยมันมีดโหด หรือเปล่า เฮ้ย เกือบตาย Grenade Launcher นั้นจังหวะนี้ผมไม่อยู่แล้ว ผมจะใช้สเกลให้ดีที่สุด คลิปนี้5 นาทีพอนะคะ รู้สึกว่าเกินมัน แบบ เฮ้ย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 เฮ้อ ไม่ เธอยังคิดถึงฉันไหม เฮ้ยไคโด ไคโด เมื่อกี้น่าจะฟาดเบสบอลไม่น่ากินเลย อุ้ยเกือบ ไม่เกือบแล้วตายแล้ว โอ้ย คลิปหน้าให้ทำอะไรก็บอกนะ แต่ว่าเป้าหมายของผมก็คือจะ cast Minecraft นะ เนื่องจาก TNT Run มันแหลกเกินไปเลย cast เอ้ย เฮ้ย เกือบตายไปแล้ว ตายไปแล้ว อุ้ย ชัดเจน โอ้วอด มีใครทำอะไรแล้วได้ ว้าหลบได้หลบได้ เฮ้ยก่อนซ้ายไป ไหน home run ไหม home หุยไม่ home run ซะด้วย เออเกรียนขนาดนี้เลยเหรอ The Element Intelligence วีบุ้ม ใครอยู่โรงเรียนผมก็จะรู้นะแปลว่าอะไร เฮ้ยก่อนที่จะสายไป เฮ้อ ผมว่ายังไม่ถึงตัวกระเป๋าก็น่าจะตายแล้ว วิผมรอแบตชาร์จดีกว่า ตึ๊ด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 เสร็จแล้ว พอไม่มีใครทำอะไรผมได้แล้ว เงียบเหงาจริงๆ เฮ้ยก่อนที่มันจะสายผมมันโง่อะ อ๋อ เมื่อชีวิตนี้ต้องลำลา เพราะฉันคือคนที่เสียหน้าตา ผมจะมาเล่นเกม Team Fortress อันนี้ก็พูดไปดังเฮ้ยอยา เสียงฟาด เสียงฟาดซะก่อน เฮือ กูรู้แล้วแม่งแปลงร่าง Oh, come on man โหมันต่อยโหด เอาไงดีล่ะคะทุกคน ผมจะเล่นแค่ตัวเดียวพอนะครับสำหรับครั้งนี้ ในการเล่นตัวนี้ ผมจะเล่นอย่างสุภาพไปใช้สเกล ผมจะรีบจบ part นี้ด้วย การเล่นสเกลโอ้ย เอาเฮ้ย โอ้ตกใจนึกว่าเป็นก้อนเลยเออนั้นจบ part แค่นี้ครับ